ขับมอเตอร์ไซค์เข้ามา
ก็ไม่ทราบครับดูตามไทม์ไลน์เขาก็ว่าจับได้แล้ว
อ๋อ ครับจับได้แล้ว
ผมเองก็ว่าไปตามนั้นนะว่ามีสาย
ตอนนี้เรามาที่จุดระเบิดตกนะครับผม
ก็เมื่อคืนก็มีการ
ครับ
ขับรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็เข้าไปเขาเรียกว่าถ่ายภาพ
ตรงนี้เลย
ที่ตั้งของทหาร
จุดพิกัด ลงตรง
พิกัด
ประมาณนั้น ครับ
อ๋อครับผมนะครับ โอ้ดู
อันนี้ผู้ใหญ่ใช่ไหมครับนี่
ครับผมสวัสดีครับ
นี่คือ
สวัสดี
โอ้
คุณอยู่นะ
สวัสดีครับท่านสวัสดี
เดี๋ยว
ผมทหารผ่านศึก
ครับสวัสดีครับ
เอ
ผมหัวหน้าพันอันนี้เนี่ยรู้จักกันเลย
้ยนึกว่าใคร
เอา
เอา
สวัสดีพี่สวัสดีครับ
อะไร โอ
สวัสดี
โอ้
้ย
ครับผม
ผมก็ยัง
นี่นะครับเจอกันอยู่ปราสาททหารผ่านศึก
เอา
เจอกัน
ด้วยกัน
อะไรจะเจอแต่เครือญาติกันนี่โอ้ย
เจอกัน ก็เจอกันเมื่อกี้ผู้ใหญ่ก็บอกเอ้ยเป็นใครวะ
บอก เอ้ยยังกลัวอยู่เลยกลัว
เราก็ว่าพี่น้องกันพี่น้องกัน
อันนี้ทหารพรานเก่า
บอก
พวกผมทหารผ่านศึกด้วยกัน
โอ้
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
เอา
เนียงไทยให้พี่กับผู้ใหญ่
ทำไมมันไม่มีร่องรอยของดิน
เดี๋ยวไทย
ครับ
ปืนเลย
ไหนอีกลูกหนึ่งลงตรงไหนผู้ใหญ่
ทางนู้นแหละแต่ผมยังไม่ได้ไปดูเลย
นี่ต้องมาดูเนี่ยนะครับพี่น้องดูนะนี่
นี่ไงสเก็ตมันเห็นไหมนี่ ครับครับ
เนียงไทยแล้วกับผู้ใหญ่
ร่องรอยของสะเก็ดระเบิด
นี่
ผู้ใหญ่ชี้
นะเนี่ย
ครับครับชี้
โอ้นี่เบิ้งพี่น้องนะครับ
นะจุดนี้แหละครับ ที่ลูกปืนทางเขมร
โอ้โห
ยิงมาก็ตกลงตรงจุดนี้แหละครับ
ถ่ายเป็นวิดีโอให้ลุงหน่อย
ครับแต่วันนี้รู้สึกว่าที่แจ้งมา
ร่องรอยนะครับจับเบิ้งจับได้จับได้ไม่เป็นไรจอนนี่จับ
ก่อนเที่ยงนี่ 3 ลูก แล้วก็ตอนบ่ายอีก3ลูก
ตรงไหน
แต่
บริเวณไหน
อยู่ในโซนตรงนี้แหละครับโซนตรงนี้เนี่ยกำลังเดินหากันอยู่ผมเองก็เพิ่งมานะครับเพิ่งมาเห็นเนี่ย
บัว
ว่าในจุดที่
ไหนที่รายงานอยู่ตรงไหน
มันไม่ได้เป็นแบบนั้นพอปุ้มเนี่ยนะครับ
ที่สองลูกแรก
สามลูกแรกนั้นจะอยู่บริเวณนี้แหละแต่ผมยังไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนมั่ง
เดี๋ยว
ดูต้น
ครับครับ
รีบเข้ามาตรวจสอบให้นายเลย
สะเดาเนี่ยนะครับแทบไม่เหลือ
นั่นแหละครับ
ตกลงทั้งหมดกี่ลูกบ้านเรา
วันนี้6ลูกแล้วครับรวมตั้งแต่เช้า
ตรงนี้นะ
ไม่ใช่ที่ตรงนี้คือบริเวณนี้ภายใน
ของบ้าน โคกเบงเนี่ย
รัศมีครับ
โอเค
รัศมี1 กิโลตรงเนี้ย
ครับ
ครับ
เอาลงด้วยบอกผมพันโทไพรัตน์ที่ประธานที่ปรึกษาผ่านศึกของอำเภอปราสาทมา
ครับ
อ๋อ
ตรวจพื้นที่
ครับพี่ไหนๆก็มาแล้วนะครับพี่อยากจะ
ขอบคุณขอบคุณ
ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะครับว่าจากเหตุการณ์ที่ ลูกกระสุนปืนใหญ่ของทหารเขมรที่มันตกเข้ามาในพื้นที่ตำบลบ้านพวงอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์เนี่ย
ไม่ใช่ตำบลโคกสะอาดครับนี่เป็นตำบลโคกสะอาด
บนบ้านพลวงครับบนบ้านพลวงตรงนี้
เอา
โอ้โคกสะอาดนิดนึงโคกสะอาด
มัน
กำกึ่ง
เพราะอันนี้
อ๋อมันก้ำกึ่ง
ครับ
อันนี้บ้านโคกเบงขึ้น
ครับคือโคกสะอาด
โคกสะอาดกับบ้านพวง
ใกล้
อ๋อมัน
แต่ไม่เป็น
กัน
ลอยต่อ
โคกสะอาด
ครับครับ
นะครับ
ครับหัวหน้าในแง่คิดมุมมองของหัวหน้าคิดยังไงครับ
ก็ตามที่ผมติดตามสถานการณ์มาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับเพราะผมก็เป็นอดีตทหารเคยรบตามแนวชายแดนมาตั้งปี
ครับหัวหน้า
54ก็ ปืนใหญ่ปีนี้รู้สึกว่ามันยิงมาไกลกว่าปกติ
ครับ
นะครับมาตกดีเดชะบุญมันตกท้ายหมู่บ้าน
ครับ
ที่ผู้ใหญ่รายงานบอกว่าตกบริเวณนี้ประมาณ
6 ลูกครับ6ลูก
6 ลูก แต่ตรวจพบจริงๆเพิ่งลูกเดียว
ก็มีชาวบ้านเขาชี้จุดแล้วแหละแต่ผมเพิ่งมาผมก็เพิ่งรู้ว่ามันจุดนี้จุดแรกแต่ยังไม่ได้ดูไปดูจุดอื่น
ครับครับ
ครับประมาณนี้ครับ
อยากให้ทางผู้ใหญ่เดินพาทางพวกเจ้าที่ทางพี่ที่เขาเป็นยูทูบเบอร์เนี่ย
ครับ
ไปตรวจสอบ
ครับ
ดูว่าแล้วก็พวกน้องๆที่เข้ามานี่อยากให้เห็นพื้นที่จะได้แจ้งพี่น้อง
ครับ
ในเขตบริเวณตำบลบ้านพวงและตำบลโคกสะอาด
มนศาสตร์เฝ้าระวัง
เฝ้าระวังและก็รายงานให้ทาง หน่วยเหนือเขาทราบนะครับ จะได้ แจ้งในการเรื่องการอพยพ
ครับ
นะครับ ซึ่งเมื่อเช้านี้ผมไปทำบุญที่วัดโคกสะอาดก็ได้ชี้แจง พี่น้องตำบลโคกสะอาดและบ้านกูลเรียบร้อยแล้วว่าแผนการอพยพเราอย่าเพิ่งตกใจให้มีสตินะครับ เพราะปืนใหญ่ ของเขมรเนี่ย ก็อันตรายเมื่อกี้ผมก็ไปเยี่ยมศูนย์อพยพที่โรงเรียนประสาทวิคารมาก็พี่น้องประมาณ 2,000 คน นะก็ ฝากพี่น้อง ที่ให้กำลังใจ ชาวบ้านในเขตอำเภอปราสาททุกคนนะครับ ก็เหตุการณ์ก็ยังปกติ เดชะบุญบารมีของ พระสยามเทวาธิราชปกป้องคุ้มครองเรา และเดชะบารมีของในหลวงรัชกาลที่
ครับ
10นะครับ ท่าน ดูแลเรานะครับ
ครับ
แคล้วคลาดปลอดภัยครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผู้ใหญ่ครับขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงนะครับ อยากจะ
ได้วิดีโอไหมน้อง
ให้ท่านผู้ใหญ่ได้แสดงแง่คิดมุมมอง แล้วก็แจ้งเตือน
ถ่ายผู้ใหญ่เลย
พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ อาจจะมีลูกกระสุนปืนใหญ่มันหลุดมันหลงเข้ามาในลักษณะนี้นะครับ
ครับ
ขอเชิญเลยครับ
ครับก็ในส่วนตรงนี้ก็ผมเองก็เป็นผู้นำชุมชนผู้ใหญ่สนองกำจัดภัยอยู่ในเขต บริเวณตำบลบ้านพลวงก็ในกรณีความไม่ปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ก็เป็นห่วงเป็นใยอยู่พอสมควรนะครับณเวลานี้ก็ทางราชการทางอำเภอทางจังหวัดก็ได้ชี้แจงมาว่าให้เราเฝ้าระวังในการที่จะอพยพ
ครับ
และอาจจะมีลูกกระสุนที่มาจากฝั่งเขมรตกมาสู่ในเขตดินแดนไทย จริงๆแล้วในวันนี้ก็เพิ่งปรากฏการณ์
ครับ
เมื่อเช้า ก็ประมาณเกือบเที่ยงนะครับตกมา3ลูก
อ๋อครับผม
ผมเองก็เพิ่งเข้ามาในจุดตรงนี้ก็เพิ่งได้เห็นหลุมแรก
บอกว่า
หลุมต่อไปเดี๋ยวก็จะ พานักข่าวไปดูอีกทีหนึ่งว่า
ตรงไหนน้องไปดูหรอก
ส่วนที่ลงนั้นลงตรงไหนบ้างครับ
ตรงไหน
ครับได้ครับ
ประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นก็พี่น้องที่อยู่ในเขตพื้นที่ก็ในส่วนหนึ่งก็ได้อพยพออกไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวโทรบอกหา
ที่ผมทราบนะครับเพราะว่าได้ประชาสัมพันธ์พี่น้องออกจากพื้นที่บางส่วนนะครับก็เบื้องต้นก็ขออนุญาต
ครับ
ลูกยังไม่แตกลูกยังไม่แตกใช่ไหม
นำเรียนผู้ที่เกี่ยวข้องทางผู้หลักผู้ใหญ่ข้างบนได้ รู้เรื่องสถานการณ์
น้องเอาอะไรพอดีผมจะรายงานไปทางมทบ25
ความเคลื่อนไหวหรือว่าจุดเสี่ยงกับประชาชน
น้องได้ถ่ายรูปมา
ก็ได้มาชี้จุดเพื่อที่จะบอกแนวกับ
ขออะไร
ท่านผู้นำที่อยู่เบื้องบนครับ
พอดีพี่เป็นทหารผ่านศึกเขตนี้รับผิดชอบไหม
ครับ
อันดับต่อไปก็ขออนุญาตนำเรียนเพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับครับ
ครับขอบคุณมากครับผู้ใหญ่ครับขอบคุณครับ
ถ้าอย่างนั้นเราก็รีบเพ่นถ้าอย่างนั้น เพราะว่า
มันมีโอกาสมาลง
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวหรอก
เผื่อว่ามันอยู่ในนี้หรือ
อีกนะ
เอาเดี๋ยวเอาเบอร์กันไว้ดิ
เปล่านี่
โอ้ขอบคุณหลายๆหัวหน้า
ไม่ลง
โอ้ยพอกัน
ครับโอ้
อัดผิดไปกัน
เราถ่ายต่อ เพราะว่าเห็นว่ามีลูกหนึ่งที่ตกอยู่
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเอาไลน์กันไว้ดิ
แต่มันตกอยู่ตรง
เลขไว้
เป็นทุ่งนาแล้วมันมีน้ำเห็นว่ามันยังไม่แตกว่าอย่างนั้นด้วยนะ
อ๋อ อันนี้ลงตรงนี้ใช่ไหม
ครับลงตรงนี้
เอา add ไลน์
มันคงไม่
พี่สะเก็ดครับ
เลย
อยู่ใต้นี้เนาะ
สะเก็ดพี่สะเก็ด
เอา
แตกแล้วต้นสะเก็ดออกไปนู่นเลย
น่าจะแตกมันแตกกันตรงนี้พังหมดน่าจะแตกแหละ
สะเก็ดออกไปต้น
ถ้าจะบอกไม่แตกก็คงไม่ใช่แล้วแต่แค่กังวลว่ามีสองลูกแฝงมาหรือเปล่า
เดี๋ยวผมขอไลน์ที่ถ่ายรูปไอ้ลูกที่มันยังไม่ระเบิดกลางทุ่งนา
โอ้ยไปถ่ายเองก็ได้ครับ
ไปไกลไหมอ้อมมัน
รถใหญ่อาติดน้ำน้องตราลีมาเกลือนี่ตราตินมาเกลือ
เห็นว่าตกหลายลูก
ตะบงบ่
บริเวณนี้
นาเลยครับ กำลังนั่ง
นี่ไรโนตรา
ตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบพอดีนะเพราะว่ามันเพิ่งตกไม่นานนะครับ ทุกท่านก็ตามกันมาพวกผมก็มาก่อนมาถึงก่อนตามที่เห็นในคลิป
ลูกให้วิชาดีจะเพียงตรา
เจ้าหน้าที่หน่วยงานนี่แหละนะครับ ผมของ เทศบาลตำบลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผม
ประมาณ
ดูแลความปลอดภัย
แต่เจ้ากีท่าเจ้าประมุยเกลือบในโตตราคลานี่
เป็นทหารด้วยแหละนะครับผม
เยอะเลยครับ
ที่ถ้าปีไทยแบนติดใบเกลือบ
ส่วนเกี่ยวข้องในพื้นที่ก็เดินทางเข้ามา
พี่ไปรัตนะ
ร่องรอยตามที่ผมได้ถ่ายภาพบรรยากาศนะครับอันนี้คือร่องรอยของลูกกระสุนปืนใหญ่ นะครับไม่แน่ใจว่าเป็น
นักข่าวกี่โมงก็เลย
หรือว่าเป็น105มิลลิเมตรหรือว่า130มิลลิเมตรไม่แน่ใจ นะครับแต่ว่าถ้าเป็น BM21 เนี่ยระยะยิงเนี่ยมันจะไม่ไกลขนาดนี้
ผู้ที่เกี่ยวกับลูกระเบิดให้ฟั
กลางทุ่งนานี่ที่น้องเขาไปมาเมื่อกี้
ยังไม่ระเบิดใช่ไหม
ครับ
อย่าไปนั่น
ครับเพราะว่ามันอยู่ในน้ำน่าจะ
นี่ที่เขาไปตรวจขึ้นมาเมื่อกี้
ระเบิด
จะให้
มีอยู่ตรงทุ่งนาลูกหนึ่ง
พวก เขามาจัดการ
ผม
เพิ่งมาเมื่อกี้
มันน่าจะไม่แตกที่น้องเขาไปดูมาเมื่อกี้นี่
บ้านทำไมตีนะ
เข้าใจผมก็จะรายงานนายกัน
ให้หน่วย
เราไม่ไปอยู่แล้วครับผมลูกที่ยังไม่แตกไม่ไปครับ
ถ้าอยู่ดีนะผมก็จะได้แจ้งทางทบ25
ให้แจ้งทางทหารไปกู้นะครับผม จะได้ปลอดภัย
ต้องมีเชือกกั้น มันต้องมีเชือกกั้นไม่ให้
แล้วก็ต้องอะไรไป
เอามีเชือกมากั้นไว้เนี่ยไอ้ผู้ใหญ่เอาเชือกกั้นไว้เลย
นะครับก็มี เจ้าหน้าที่ส่วนงานที่เกี่ยวข้องก็เดินทาง
เอาไอ้นี่ไป
ที่ตามที่เห็น ครับส่วนอันนี้คือเจ้าหน้าที่ในส่วนของยูทูบเบอร์ก็เข้ามารายงานสถานการณ์จอนนี่แฟมิลี่นะครับก็โอ้โห นะครับเป็นยังไงสถานการณ์วันนี้ไปลุยมา
โอ้โหก็บอกว่าน่ากลัวมากครับ
น่ากลัวเลย
ยิ่งแบบว่าไม่เคยมาเจอแบบนี้นะที่แบบว่าไอ้อะไรเขาเรียกอะไรลูกระเบิดเนาะตกลงนี่ไม่เคยมาดูเลยลูกปืนใหญ่ลูกระเบิดลูกปืนใหญ่ ที่มันตกลงมานะครับ ไม่เคยมาดูที่ครั้งแรกเลย แล้วเห็นบอกว่ายังมีอีกอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยนะยังไม่แตก อันนี้ก็ยิ่งน่ากลัวก็ต้องแบบให้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี่เอาอะไรไปวางไว้แล้วกัน
ต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ใช่ไปตรวจสอบแล้วก็ไปกู้ระเบิด
ใช่
ไปกู้ลูกปืนใหญ่
ไม่ได้ถ้าเข้าไปอันตรายมาก
ใช่ครับ
อันนี้นะครับก็ ให้ได้เห็น
อันนี้ลุงนนท์คิดว่ามันขนาดเท่าไหร่นะ เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกลูกระเบิดอะไรนะ
อันนี้ไม่แน่ใจว่า BM21 ไหมแต่ว่าถ้า BM21 ทำไมระยะยิงมันจึงได้ไกลขนาดนี้ นะครับ
ที่จะมันแตกอย่างนี้มันเป็น2ลูกหรือลูกเดียวเนี่ยไม่เข้าใจทำไมมันบึ้มตรงนั้น
อ๋อลูกกระสุนปืนใหญ่ลักษณะของเขาแตกเนี่ยจะออกเป็น2ซีก
อ๋อแตกแล้วแตกอย่างนี้เลย
ใช่
อ๋อ
แล้วก็จะมีสะเก็ดชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนี่ยมันหลุดกระเด็นออกไป
ผู้ใหญ่บ้านนี้
อ๋อมันแตกแล้วมันก็ตึ้งไปอย่างนี้นะครับมันก็เลยไปโดนต้นไม้
ครับ
ดีต้นไม้ไม่หักนะครับผมเข้าใจแล้วเอาวิถีลูกปืนใหญ่มันเป็นแบบนี้ นะครับมันบึ้มแล้วก็แตกไปอย่างนี้เลยนะครับ
อันนี้ช่วง
อันนี้คงไม่ใช่แล้วนี่เนาะ
ก่อนบ่ายก่อนเที่ยงก่อนเที่ยง
แต่ว่าดินมันก็แตกกระจัดกระจายนะตรงนี้นะ
แล้ว
มีไอ้ลูกช่วงเช้าไหม แต่ว่ามีกลิ่นขิวๆนะ มันมีกลิ่นขิวๆนี่ผมไปจับต้นไม้มันขิวมาเลยติดมือมาเลย นะครับมีกลิ่นขิวๆอยู่
ภาพบรรยากาศบางช่วง
โอเค
บางตอน
นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเท่านี้เดี๋ยวเอาไว้เจอคลิปหน้า
น่าจะยังครับ
อันนี้ก็ยืนยันว่าตรงนี้ระเบิดแล้วแตกแล้วนะครับผมปลอดภัยตรงนี้คือปลอดภัย นะครับ
น่าจะยังไม่ระเบิด
แล้วไอ้
แต่เพราะว่ามันอยู่ในน้ำ
ไอ้ต้นไม้ที่มันเป็นรอยเนี่ย มันโดนหรือเปล่าวะมันโดนสะเก็ดหรือเปล่าวะ ต้นไม้ที่มันลอยแล้วมันดูสิ
จอนนี่ ขยับออกจาก
ไปเราไปดีกว่า ฮะ
เบิ้งมันทะแม่งทะแม่ง
บอกว่าถ้าแม่งต้องรีบไปแล้วนะครับโอเคครับผม
ผมเกษียณมา4 ปีแล้ว